ทำงาน เบนสุภชัย ผู้สาวคือมาหาสุมือแท้ เป็นไหน
ลูกชาย
โมธนเดช ขั้นแขวอย่างเบา ผู้สาวคือมาหาสุมือแถเป็นไหนเดี๋ยวนี้ อย่าว่ามักกันเด้อ พี่น้องกันสิมักกันจังได จักแม่พะนะ เพราะเมนโทเอิ่นเขามาติ วันนี้พี่แอนสวยมากขอบคุณค่ะ เอาจริงๆใส่แค่น้ำแข็ง สองก้อนบ่ ให้เย็นเย็น ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มหนูเชื่อว่าเข้าแล้วแหละเอาจริง วันนี้หน้าเวทีก็บอกว่าพี่แอนไม่ได้ไปนะ27แต่ว่าแบบให้สิทธิ์ ออกลงมาแล้วค่ะ อย่าหามคนมักกัน โอ้ยมันสิ มักกันนี่หลีบ่ล่ะ ขั้นมักกันนี่หลีกันมาให้มักอยู่แต่ว่าขั้น บ่จริงจังกับบ่อยากให้มัก อย่าผึ่งแซวผู้ยุกับอย่าผึ่งยุใจเย็นๆหาลองคนสื่อฮอดกาแฟให้เขากินพุ่นเพราะว่าหยังเพราะว่า ไปจอบเขาให้แน่จอบคือ AB จังสิแหม ซื้อกาแฟซื้อชาเขียวให้เขา ใจเย็นๆลูกข่อยมันหัวตะมา อยู่ จักสิเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆเด้อ สปอยโชว์หน่อย สปอยได้ไหมพ่อ
อย่าว่าบ่ฮู้เถาะเขาคือสปอยกันเต็มอยู่นี่ไปสุด
เออขอวางสั่น
อยู่นี่
เข้าแล้วรอไลฟ์นี้จะลบไหมคะ ไม่ลบค่ะ หมายถึงลบแบบไหนปกติก็ไม่ลบอันนี้หน้าสดเลยนะคะทุกคนอันนี้หนูแบบ
พี่หนึ่งเอาอันนี้ให้
ล้างหน้า
เอาเตอร์มินที่แบบว่าที่พ่อกินพี่กายที่ชงใส่น้ำมันไง
เออ ส่วน
ทำให้คึกขนอง
โอ้ย ว่าไปอีกแหละ เขาจีบกันซื้อ อย่าพึ่งไงใจเย็นๆเสียแม่หมอโหลด แม่ต้องจิ้นแบบมีสติถูกต้องค่ะนิ้ง แม่ต้องจิ้นแบบมีสติแม่ใจเย็นๆนะทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติมันจะน่ารัก อย่าไปเร่งอย่าไปแบบว่าอย่าไปกดดันแบบว่า ไปจอบให้แน่ไปนู่นนี่นั่นให้แน่ อย่าพึ่ง
แล้วเขามาส่ง
อย่าพึ่งเด้อแม่ใจเย็นๆว่าแม่ ต้องใจเย็นๆเด้ต้องใจเย็นๆนี่หนีเท่ากับบอกว่าตาค่ำหนีตลอดแล้ววะ แม่จัดการไปแล้วค่ะ จัดการหลังบ้านไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อ ไม่ต้องห่วง แอนอรดีมีหน้าที่อย่างหนีเหตุงานของลงมาแล้วยังว่าจัดการกับ YouTube กับเพจกับอย่างอีกอยู่นี่มาเมื่อยแท้ ฮะ อันเป็นจังไหน อันเป็นไหนก็ว่ามื้อนี้วันศีลเด้นี่ มันมาขั้นในเบิดเด้นี่ มาขั้นในเบิดวันศีลเด้ อย่างเจ
ว้าว
คิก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  กลับไปหาไม่ค่ะยังไม่ได้กลับ พรุ่งนี้มีถ่ายรายการแต่เช้า จนถึงเย็น
แจกยิ่งช็อปเหมือนกันนะ
อย่างก่อน
แจกยิ่งช็อปเหมือนกันบอกเจแจกก่อน
ยิงไหมเจตับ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  เอาปืน M16 มาแม่นอนหนังสติก
เจพี่ส่งในบิลีฟแล้วคือ ยิงช่องให้หน่อย
ครับ
ส่งในกลุ่มบิลีฟแล้ว
อ๋อในกลุ่มบิลีฟใช่ไหมครับ
ลองเพลงให้ฟังหน่อยจ้า เดินทางปลอดภัยไม่ใส่ละลูกอ่ะ มาบอกนะแม่ก่อน ในนอนมือละจากชั่วโมงหนูได้นอนเยอะอยู่ค่ะ หนูจะพูดให้ฟังตอนนี้หนูไม่ทราบว่าพี่น้องสุโขทัยเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเมื่อคืนพอหนูเล่นเสร็จใช่ไหมหนูเล่นเสร็จปุ๊บ คือจริงๆอ่ะหนูต้องนอนสุโขทัยก่อนแล้วก็ค่อยมากำแพงเพชรในเช้าวันนี้แต่ว่าบังเอิญว่า น้ำมันมา ตอนที่หนูลงเวทีประมาณ 5 ทุ่ม 5:45 หนูลงเวทีปุ๊บ กาดพี่กาดที่อยู่ข้างหน้าเขาก็เหมือนเขาก็เฝ้าระวังอยู่นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่า น้ำจะมาอีก6 กิโลคือน้ำจะถึงที่ตัวเมืองสุโขทัย หนูก็เลยแบบว่าเอาโอเค อย่างนั้นก็คือแบบต้องออกไปจากสุโขทัย ก่อน เพราะว่ารถตู้เรามันลุยน้ำไม่ได้ ทีมงานเรามันมีอยู่สี่คันนะคะ รถตู้มีสี่คัน รถตู้ลุยน้ำไม่ได้สามคัน อีคันนี้ลุยได้คนเดียว แต่ว่า ก็ได้อะไรหลายอย่าง เพราะว่าเราก็ต้องมา sound check ด้วย แล้วก็ต้องมาทำงานมีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องไปกันต่อ ก็เลยตัดสินใจออก รีบกลับมาเก็บของ แล้วก็ออกจากสุโขทัยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ มาถึงกำแพงเพชรก็ประมาณตี 2 ตี 2แล้วเข้าโรงแรมยังไม่ได้ เพราะว่าโรงแรม มันยังมีลูกค้าอยู่ก็เลยต้องไปหาโทรหาโรงแรมเพื่อที่จะเปิดห้องใหม่นอนตั้งแต่แบบช่วงประมาณตี 2กว่าๆเนี่ยเกือบถึงเที่ยงเลยนะคะ ก็